พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ พบกับช่วงพ่อลูกปั่นโปเป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงนะครับจะหาร้านอร่อยอร่อยโปรดีๆมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับผม
ปั่นปอ ครับ
ร้านแรกวันนี้ครับเป็นร้านลึกลับด้วยร้านนี้เขาชื่อว่า Com'on bar ครับตั้งอยู่ใกล้ MRT หัวลำโพงครับซอยตอกสลักหินนะครับ
ครับ
หรือตึกซีเฮาส์ชั้น 7 นะครับบอกเลยว่ามีที่จอดรถนะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเราเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World นะครับรับส่วนลดทันทีค่าอาหาร 10% ไปเลยครับตั้งแต่วันนี้ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2567
และโปรโมชั่นหลักของทางร้านครับกับโปร Happy Hour ตั้งแต่ 5 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มครับฟินไปกับค็อกเทลครับซื้อ 2 แถม 1 และเครื่องดื่มสำหรับสายชิลเนี่ยลดกว่า 10% อีกด้วยครับติดตามรายละเอียดโปรโมชั่นเนี่ยได้ทาง Facebook ครับ Com'on bar เขียนไปเลยครับจุดเช็คอินสำหรับสายตี้ยามค่ำคืนกับคอนเซปต์ Come On ครับ Taste and Talk ด้วยบรรยากาศสุดชิลและเมนูอาหารสุดว้าวกับดนตรีสดตลอดทั้งคืนอีกด้วยนะฮะฮิวใจสุดๆมาเริ่มต้นความฟินกับเมนู Onion Ring ครับที่ทางร้านเนี่ยใส่ผงลาบเข้าไปทำให้ได้ความแซ่บเบาๆเจอกับครีมซอสตัวเด็ดแล้วฟินจริงๆนะฮะข้าวกุ้งคั่วเมนู signature นะครับตัวกุ้งแน่นๆคั่วกับสมุนไพรไทยแค่ได้กลิ่นก็น้ำลายแตกแล้วล่ะครับเฟตตูชินี่ครีมซีฟู้ดสปาเกตตี้ครีมซอสครับที่ความเลี่ยนเนี่ยเป็นศูนย์เจอกับซีฟู้ดแน่นๆอิ่มจุกแน่นอนสเต็กเนื้อใช้เป็นเนื้อออสเตรเลีย ribeye นะครับตัวเนื้อฉ่ำๆทานกับซอส peppercorn ลงตัวจริงๆและทางร้านเนี่ยก็ยังมีเมนู seasonal menu อีกด้วยนะครับอย่างช่วงนี้เนี่ยทางร้านจัดเสิร์ฟเป็นเมนูแซลมอนค็อกเทลแซลมอนเนื้อฉ่ำๆเจอกับซอสตัวเด็ดของทางร้านเคี้ยวเพลินสุดๆไปเลยล่ะครับปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มสุดฟินครับกับเมนู Do You Remember That Time ครับตัวค็อกเทลครับที่แบ่งออกเป็น3ชั้นครับโดยชั้นล่างสุดครับจะเป็นเนื้อลิ้นจี่ที่แช่แข็งครับถัดต่อมาครับเป็นค็อกเทลลิ้นจี่ผสมกับกระเจี๊ยบไทยครับและชั้นบนครับเป็นฟองไข่ขาวนั่นเองนะครับขึ้นแท่นเมนูที่ใครมาแล้วก็ต้องลิ้มลองกันให้ได้เลยครับ
Com'on bar ครับตั้งอยู่ที่ใกล้กับ MRT หัวลำโพงครับซอยตอกสลักหินครับตึกซีเฮาส์ชั้น 7 มีที่จอดรถมากมายครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการเมื่อแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว
ครับ
Around the World ครับรับส่วนลดค่าอาหารทันที 10% ตั้งแต่วันนี้ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2567 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย